โอ้โห จอดป้าย stop เลยไหมครับเนี่ย โอ้โห มีรายงานล่าสุดนะครับ บอกว่าแมนยูเปิดราคาราสมุสฮอยลุนครับ 31 ล้านปอนด์แต่อตาลันตาบอกเลย say no say no ต้องมากกว่านี้นะเว้ย ต้องมากกว่านี้ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตครับ บอกว่าปีศาจแดงแมนยูเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวราสมุสฮอยลุนในราคา 31 ล้านปอนด์หรือประมาณ 35 ล้านยูโรให้กับอตาลันตาพิจารณาครับ แต่ว่าอตาลันตาปฏิเสธทันควันเลย หลังจากอตาลันตาต้องการค่าตัวประมาณ 39 ล้านปอนด์หรือประมาณ 45 ล้านยูโรนะครับแมนยูเนี่ยเดินหน้าเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างต่อเนื่องครับหลังประสบความสำเร็จกำลังจะได้ตัวเมสันเมาท์มาจากเชลซีแมนยูให้ความสนใจอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานล่าสุดมีข่าวว่ายื่นข้อเสนอให้กับอตาลันตาเพื่อขอซื้อราสมุสฮอยลุนนะครับด้วยงบประมาณที่มีจำกัดในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยทำให้เป็นเรื่องยากที่แมนยูจะไปดึงศูนย์หน้าระดับท็อปอย่างแฮร์รี่เคนหรือว่าวิกเตอร์โอซิเมนซึ่งถูกตั้งราคาไว้สูงถึงระดับ100ล้านปอนด์ ดังนั้นครับหัวหอกวัย 20 ปีอย่างราสมุสฮอยลุนเป็นทางเลือกที่น่าพึงพอใจนะครับเนื่องจากราคาไม่สูงจนเกินไป อย่ารอช้ารายงานล่าสุดจากคอริเอเล่เดลสปอร์ตบอกว่าแมนยูเปิดราคาฮอยลุนครับให้อตาลันตาพิจารณาแล้วที่ 31 ล้านปอนด์ก่อนจะถูกปฏิเสธกลับมาทันทีเลยไม่เอานะครับมันน้อยเกินไปรายงานบอกด้วยว่าอตาลันตาที่ไปคว้าราสมุสฮอยลุนมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 15 ล้านยูโรอยากได้ค่าตัวนักเตะประมาณ 34-39 ล้านปอนด์ สำหรับฮอยลุนลงเล่นให้อตาลันตาไป 32 นัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายิงไป 9 ประตู ถือว่าเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปเลยก็ว่าได้ณเวลานี้นะครับโอ้โหราสมุสฮอยลุนจะเป็นยังไงครับขอ 39 ล้านปอนด์ได้ปะล่ะแมนยู31 ล้านปอนด์มันน้อยเกินไปมันเต็มแก่เนี่ยขอหน่อยนะสัก 40 ก็ว่ากันไปนะอะไรก็ตามเนี่ยโอ้โหแมนยูจะได้กองหน้าระดับท็อปแบบไหนก็ต้องมาตามนะครับแต่แฮร์รี่เคนกับวิกเตอร์โอซิเมนน่าจะยากแล้วเพราะว่าอันนั้นมัน100 ล้านขึ้นนะครับมันยากเกินไป